สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .5 ทุกคนนะคะวันนี้เราอยู่ในเรื่องชีวิตมีค่าค่ะหลังจากเมื่อวานเราได้เรียนรู้คำศัพท์ไปแล้วนะคะแล้วก็ได้รู้พอสังเขปแล้วว่าวันนี้ในบทเรื่องชีวิตมีค่านี้เราจะเรียนเรื่องอะไรบ้างนะคะวันนี้เรามาอ่านหนังสือเรียนแล้วก็ตอบคำถามจากเนื้อเรื่องดีกว่าค่ะนะคะ มาดูเนื้อเรื่องกันเลย ในภาพก็จะเป็นผู้หญิงคนหนึ่งนะคะเปิดประตูออกมาแล้วก็เจอเด็กทารกร้องแว่แว่อยู่ในกระจาดนะคะแล้วก็จะมีถุง ถุงหนึ่งก็คือถุงขนมจีนนะคะ ถุงขนมจีนอยู่ด้วยนะคะ มาดูเนื้อเรื่องกันบ้านของข้าวปุ้นหลังใหญ่หลังไม่ใหญ่นัก อ่ะแสดงว่าเด็กคนนี้ชื่อข้าวปุ้นนะคะ แต่ก็พอที่จะให้คนเกือบ20คนอยู่ได้อย่างสบาย ข้าวปุ้นมีพี่น้องชายหญิงรวมกัน12คน มีแม่3คนโอ้โห คนหนึ่งคนมีแม่3คนนะคะคือแม่ประคองแม่ปราณีและแม่สายพรแต่ลูกๆเรียกสั้นๆนะคะแม่คองแม่นีแม่พรนะคะมี3แม่ แม่ทั้ง3ไม่ใช่แม่แท้ๆของลูกทั้งหมดและลูกเหล่านี้ก็ยังไม่มีพ่ออีกด้วยมีแต่ลุงธงและอาจิตเท่านั้น อ้าวเกิดอะไรขึ้นทำไมไม่มีพ่อไม่มีแม่แล้วทำไมจึงมาอยู่รวมกันกับใครที่ไม่รู้ที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกันเลยกินอยู่กันอย่างไรใครเป็นคนหาเงินมาเลี้ยงดูเนี่ยเริ่มเกิดข้อสงสัยแล้วใช่ไหมคะ โอ้โหคำถามเยอะจังค่ะข้าวปุ้นขอตอบรวมๆกันแล้วกันนะคะนี่คือเสียงของข้าวปุ้นนะคะเด็กๆทุกคนที่อยู่บ้านนี้มีพ่อแม่ด้วยกันทั้งนั้นเพียงแต่พ่อแม่ของพวกเราคงมีปัญหาบางอย่าง ที่ไม่สามารถเลี้ยงดูพวกเราได้จึงต้องเอาลูกไปให้คนอื่นเลี้ยง ด้วยวิธีการที่แตกต่างกันไปบางคนก็อุ้มลูกมายกให้แม่คนใดคนหนึ่งเลยบางคนก็เอาลูกมาทิ้งไว้หน้าประตูบ้านเหมือนอย่างข้าวปุ้นนี่แหละอ๋อข้าวปุ้นเขาเป็นเด็กที่โดนพ่อแม่ทิ้งนะคะแม่คองเล่าว่าตอนที่แม่คองกำลังจะออกไปตลาดตอนเช้าได้ยินเสียงเด็กร้องอูแวอูแวอยู่หน้าบ้านแม่คองจึงรีบออกไปดู เห็นเด็กอ่อนนอนอยู่ในกระจาดใบใหญ่ก็คือภาพนี้นะคะ ภาพนี้เลย ข้างตัวเด็กมีขนมจีนวางไว้1ถุงพ่อหรือแม่ของเด็กคงจะวางไว้เพื่อให้ผู้ที่จะเก็บเด็กไปเลี้ยง แม่คองจึงตั้งชื่อเด็กคนนั้นตามภาษาพื้นเมืองทางอีสานที่เรียกขนมจีนว่าข้าวปุ้นน้องข้าวปุ้นนั่นเองนะคือนางเอกของเรื่องนะคะ พูดง่ายๆเข้าใจง่ายๆบ้านของข้าวปุ้นก็เป็นบ้านเด็กกำพร้านั่นเองนะคะโดยมีแม่คองเป็นแม่ใหญ่ดูแลกิจการทุกอย่างในบ้านแม่นีและแม่พรคอยดูแลลูกสาวส่วนลุงธงและอาจิตคอยดูแลลูกชายแสดงว่าในบ้านนี้มีทั้งเด็กหญิงและเด็กชายนะคะ ผู้ใหญ่ทุกคนที่ทำงานในบ้านนี้ทำด้วยจิตใจเสียสละมีเมตตากรุณา ไม่มีเงินเดือนนะลูกเขาตั้งกันขึ้นมาเนี่ยไม่มีเงินเดือนเลยเลี้ยงเด็กพวกนี้เลี้ยงลูกใครก็ไม่รู้นะคะ พวกเราอยู่กันได้ด้วยเงินที่มีผู้มีจิตเมตตาบริจาคให้แต่ละเดือน มีคนมาให้เงินค่ะบริจาค บางเดือนก็พอ บางเดือนก็ขาดแคลนแต่พวกเราก็อยู่อย่างมีความสุขผู้มีพระคุณของเราทั้ง5คน5คนก็คือคุณแม่ทั้ง3คนแล้วก็อาทั้งอาผู้ชาย2คนนะคะ ไม่เคยทำให้เรารู้สึกมีปมด้อยหรือน้อยเนื้อต่ำใจที่ต้องมาอยู่ที่นี่แต่ลึกๆในใจพวกเราก็อยากอยู่กับพ่อแม่จริงๆของเรากันทั้งนั้นแหละ นี่คือหัวอกของข้าวปุ้นนะคะลึกๆก็อยากอยู่กับพ่อแม่จริงๆแต่ไม่เป็นไรในเมื่อชีวิตมันไม่ได้เป็นอย่างที่เราต้องการไปซะทุกอย่างนะคะเขาก็เลือกที่จะอยู่กับสิ่งที่เขามีก็คืออยู่กับคุณพ่อคุณแม่ทั้ง5คนนี้นะคะ อย่างที่ข้าวปุ้นได้บอกไปแล้วว่าพี่ๆและน้องๆของข้าวปุ้นอยู่ได้ด้วยเงินบริจาคค่ะเพราะฉะนั้นเราต้องอยู่อย่างพอเพียงไม่ฟุ้งเฟ้อใช้จ่ายเฉพาะสิ่งที่จำเป็น พี่ๆช่วยกันดูแลน้องที่เล็กกว่าแสดงว่ามีคนเอาลูกมาทิ้งให้บ้านกำพร้านี้เรื่อยๆเลยนะคะ ที่สำคัญคือพวกเราได้เรียนหนังสือทุกคน เห็นไหมคะลูกว่าการศึกษาสำคัญที่สุดแม้จะอยู่บ้านเด็กกำพร้าเขาก็ยังต้องเรียนหนังสือนะคะและก็คิดกันไว้ว่าตั้งใจจะเรียนให้จบชั้นสูงสุดเท่าที่เราจะสามารถทำได้นะคะเมื่อโตขึ้นมีงานทำแล้วจะได้ช่วยหาเงินมาแบ่งเบาภาระจากผู้มีพระคุณด้วยการเลี้ยงดูน้องเล็กรุ่นต่อไปโอ้ในจิตใจของครูภาวนาว่าอย่าให้มีน้องเล็กแบบนี้ที่ต้องไปอยู่บ้านกำพร้าอีกเลยมันสะท้อนว่าประเทศเนี้ย คนไม่มีการศึกษายากจนแร้นแค้นจึงต้องเอาลูกไปทิ้งผลักความรับผิดชอบของตัวเองไปทิ้งให้บ้านเด็กกำพร้าแล้ว พ่อแม่5คนนี้ต้องมาดูแลลูกคนอื่นโดยที่เขาไม่มีรายได้เลยถ้าคนบริจาคให้เขาถึงจะมีเงินนะคะคุณครูภาวนาว่าเด็กในรุ่นที่คุณครูสอนเนี่ยหรือรุ่นต่อๆไปที่เขาจะโตขึ้นมา ไม่อยากให้มีบ้านเด็กกำพร้าอีกเลยไม่อยากให้มีคนเอาลูกไปทิ้งแบบนั้นเลยประชากรทุกคนในประเทศไทยควรจะ มีลูกแล้วก็เลี้ยงลูกด้วยตัวเองซึ่งหมายความว่าเขาจะต้องมีเงินมีอาชีพที่สามารถเลี้ยงดูตัวเองถึงจะสามารถมีบุตรและเลี้ยงดูครอบครัวได้นะคะฉะนั้นการศึกษาสำคัญที่สุดลูก นะคะ ที่โรงเรียนข้าวปุ้นมีเพื่อนมากมาย ไม่ว่าจะเป็นรุ่นพี่หรือรุ่นน้องข้าวปุ้นเข้ากันได้กับทุกคนค่ะแสดงว่าข้าวปุ้นเป็นเด็กที่มีอัธยาศัยดีนะคะลูกไม่เคยทำตัวเองให้มีปมด้อยเพราะคิดว่าทุกคนย่อมมีศักดิ์ศรีเท่าเทียมกันจะทำอะไรไม่ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนเห็นไหมคะ เขาคิดถึงความเป็นมนุษย์เหมือนกันขนาดอยู่บ้านเด็กกำพร้าอายุแค่นี้เองนะคะ ยายบัวมาแล้วนะ เป็นเพื่อนของข้าวปุ้นเธอเป็นคนสวยเป็นคนฉลาดพูดจาไพเราะนิสัยร่าเริง พ่อแม่มีฐานะดี ยายบัวมีรถยนต์คันใหญ่มารับส่งทุกวันโอ้โหลูกคนหนูนะลูกคนหนูนะคะเพื่อนๆรักเธอไม่ใช่เพราะความร่ำรวยโอ้โห รักเพราะอะไรคะเพราะใบบัวเป็นเด็กที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่มีน้ำใจช่วยเหลือผู้อื่น ยายบัวมักจอดรถรับเพื่อนๆไปโรงเรียนด้วยกันถ้าเห็นเดินอยู่ริมถนนเป็นคนดีมากนะคะน้องยายบัวน่ารักสวยและยังมีเมตตากับเพื่อนอีกด้วยนะคะ แล้ววันหนึ่งยายบัวมีท่าทางแปลกไปนะคะไม่พูดคุยหน้าตาเศร้าหมองมักจะหลบไปนั่งคนเดียวตามซอกมุมของโรงเรียนที่ไกลจากสายตาคนอื่นข้าวปุ้นสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงของเพื่อนมาโดยตลอดนะคะจึงตัดสินใจเข้าไปพูดด้วย ยายบัวสะอื้นฮักฮัก พ่อกับแม่ไม่รักยายบัวแล้วเขาเกลียดยายบัวยายบัวอยากตายยายบัวไม่อยากอยู่แล้วอ้าวเกิดอะไรขึ้นเด็กอายุแค่นี้อยากตายนะคะ ข้าวปุ้นสะดุ้งอยู่ในใจ ที่บ้านข้าวปุ้นไม่สะดวกสบายหรืออุดมสมบูรณ์มากเท่าที่บ้านยายบัวมีเลยแต่พี่น้องของข้าวปุ้นทุกคนไม่เคยมีใครคิดจะอยากตายทุกคนนะคะเหตุผลที่อยากตายของยายบัวคืออะไร ยายบัวอยากจะเปลี่ยนโทรศัพท์มือถือใหม่โอ้โห ไม่ได้มือถือใหม่ก็เลยอยากตายค่ะลูกสมเหตุสมผลไหมคะ อยากเปลี่ยนเพราะอะไรให้มันเล่นได้หลายๆอย่างดูหนังฟังเพลงเล่นเกมถ่ายรูปเล่นเน็ตได้แต่พ่อกับแม่ไม่ยอมซื้อให้คุณพ่อคุณแม่บอกว่ามันสิ้นเปลือง ข้าวปุ้น ยายบัวก็เลยบอกว่าแล้วทีซื้อคอมพิวเตอร์ตัวใหม่ให้พี่จ๊ะจ๋าล่ะไม่เห็นมีใครว่าอะไรเลยพ่อก็อ้างว่าพี่จ๊ะจ๋าอยู่มหาวิทยาลัยจำเป็นต้องใช้คอมพิวเตอร์ยายบัวพรรณนาถึงความน้อยเนื้อต่ำใจอีกยืดยาวนะคะเขาพูดมาหมดพรรณนาก็คือพูดออกมาเรื่อยๆนะคะ ข้าวปุ้นได้แต่นั่งทำตาปริบๆแล้วก็ฟังเพื่อนนะคะข้าวปุ้นก็ไม่พูดอะไรนะลูกฟังอ๋อ ใจของข้าวปุ้นอยากจะบอกเพื่อนว่าสิ่งที่ยายบัวต้องการนั้นน่ะไม่ใช่สิ่งที่สำคัญที่สุดของชีวิตหรอกไอ้โทรศัพท์เครื่องนั้นน่ะ ชีวิตมันมีค่ามากกว่านั้นแต่ข้าวปุ้นพูดไม่ออกบอกไม่ถูกเอาอย่างนี้ดีกว่าถ้ายายบัวมาเห็นชีวิตจริงอีกแบบหนึ่งที่แตกต่างไปจากชีวิตของครอบครัวยายบัวบ้างบางทียายบัวอาจจะมีความคิดอะไรที่แปลกใหม่ขึ้นมาได้นะคะข้าวปุ้นรู้อยากพูดแต่ว่าข้าวปุ้นก็ไม่รู้จะพูดยังไงอะไปรู้จริงไปเรียนรู้ของจริงเลยดีกว่านะคะ ยายบัววันเสาร์นี้ว่างไหมขออนุญาตคุณพ่อคุณแม่มาเที่ยวบ้านข้าวปุ้นสิดีไหมยายบัวจะได้ไม่ต้องร้องไห้อยู่คนเดียวตกลงนะ ยายบัวก็เลยพยักหน้ารับคำนะคะ วันเสาร์ตอนสายๆยายบัวมาถึงบ้านข้าวปุ้นพร้อมทั้งหอบข้าวของพรุงพรังมาด้วยโอ้โห แล้วเข้าไปสวัสดีผู้ใหญ่และทักทายกับพี่ๆน้องๆของข้าวปุ้นทุกคนคุณพ่อคุณแม่ก็เอาของมาให้ด้วยนะคะเขาไม่ได้มาเที่ยวเล่น เฉยๆนะคะมีทั้งเสื้อผ้า ที่ใช้แล้วแต่อยู่ในสภาพดีก็เสื้อผ้าของยายบัวนั่นแหละค่ะของเล่นหนังสือนิทานและขนมยายบัวมอบให้แม่คองไว้ทั้งหมดเพื่อจะได้แบ่งเด็กๆน้องๆอย่างทั่วถึง ข้าวปุ้นหนูพายายบัวไปเก็บผักบุ้งหน่อยลูกแม่จะผัดให้กินกลางวันแม่คองบอกนะคะข้าวปุ้นก็จูงมือใบบัวถือกระจาดเดินออกไปหลังบ้านมีน้องอีก 2-3 คนตามไปด้วยหลังบ้านเป็นสวนครัวขนาดใหญ่เลยค่ะมีผักหลายชนิดมีตะไคร้โหระพากระเพราก็มีแปลงที่ใหญ่ที่สุดเป็นแปลงผักบุ้งค่ะ ยายบัวรู้สึกตื่นเต้นมีความสุขกับกิจกรรมที่ไม่เคยทำมาก่อนเด็ดผักบุ้งไปแล้วก็แย่กันไปช่วยกันนับขากิ้งกือพอเอาใบผักบุ้งไปแตะตัวกิ้งกือนะคะมันก็ม้วนเป็นตัวกลมนะคะดูนกกระจอกดูนกเขาลงจิกหาอาหารตามพื้นเด็กๆก็วิ่งไล่ซ่อนแอบกันตามพุ่มไม้ สนุกจังเลยดีกว่านั่งอยู่หน้าโทรทัศน์เป็นไหนๆนะคะยายบัวพูด ถึงเวลาอาหารกลางวันค่ะทุกคนนั่งล้อมกันเป็นวงใหญ่กับข้าวแบ่งออกเป็น2ชุดเพื่อที่จะได้ตักง่ายๆนะคะจานแรกก็เป็นผัดผักบุ้งควันขึ้นหอมฉุยเลยค่ะจานที่2ตามมาเป็นไข่ต้มผ่าครึ่งตามจำนวนคนน้องๆตักก่อน แต่ละคนตักผักบุ้งพอรับประทานแล้วก็ไข่ต้มคนละซี่ค่ะยายบัวทำตามขณะที่ใจคิดว่า ไข่ต้มครึ่งซี่กิน2คำก็หมดแล้วถ้าขอเติมอีกจะได้ไหม ข้าวปุ้นดูเหมือนจะรู้ใจนะคะรู้ว่าเหมือนมันไม่อิ่มรู้มันจะอิ่มได้ไงไข่ครึ่งฟองเองแต่ว่าเขาอยู่เป็นครอบครัวเยอะไงมันก็ต้องแบ่งกันนะคะ ทำอย่างนี้สิยายบัวข้าวกับไข่จะพอดีกันนะคะว่าแล้วข้าวปุ้นก็ใช้ช้อนเนี่ยบี้คลุกข้าวกับเหยาะน้ำปลาให้ดูเป็นตัวอย่างข้าวก็เป็นสีเหลืองสวยน่ากินนะคะยายบัวก็ทำตามคนอื่นๆคนอื่นๆก็ทำแบบนี้ ผู้ใหญ่ไม่ใช้น้ำปลาแต่จะเป็นน้ำพริกแห้งๆแทนนะคะน้ำพริกมันเผ็ดไงเด็กก็ไม่กินไงเด็กกินน้ำปลาแทนนะคะเพียงคำแรกยายบัวก็รู้สึกอร่อยเสียงคุยหัวเราะทุกคนไม่คิดว่ายายบัวเป็นคนนอกเลยนะคะแต่คิดว่าเป็นสมาชิกคนหนึ่งของบ้านและยายบัวก็ต้องปรับตัวให้เข้ากับ เด็กๆในบ้านกำพร้าด้วยนะคะเห็นไหม ยายบัวอยากจะได้ไข่เพิ่มแต่ว่ายายบัวดูแล้วว่าในบ้านนี้เขาไม่มีใครขอเพิ่มเลยเขากินโดยวิธีอื่นแทนนะคะยายบัวแล้วก็ ข้าวปุ้นเขาพยายามปรับตัวเข้าหากันนะคะ ทีนี้ ข้าวก็หมดโดยไม่รู้ตัวนะคะยายบัวขอเติมข้าวนะลูกแม้รอบนี้จะมีเพียงน้ำผัดผักบุ้งราดข้าวเอาผักบุ้งหมดแล้วนะคะไข่ก็หมดแล้วตบท้ายด้วยขนมที่ยายบัวเอามาทุกคนแทบจะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเป็นขนมที่อร่อยที่สุดในโลกเลยนะคะทั้งที่เป็นแค่วุ้นกะทิธรรมดาธรรมดาเท่านั้นค่ะ ถ้ายายบัวไม่เอาขนมมาวันนี้ก็ไม่ได้กินขนมนะลูกก็จะได้กินแค่ผัดผักบุ้งกับไข่ต้มคนละซีกแค่นั้นนะคะ ยายบัวรู้สึกตื้นตันจนน้ำตาคลอค่ะรู้แล้วว่าคุณค่าของชีวิตอยู่ที่ไหน บ้านของข้าวปุ้นกินอยู่อย่างพอเพียงขาดเครื่องอำนวยความสะดวกหลายอย่างแต่ทำไมทุกคนเขามีความสุขความสุขมันอยู่ที่ใจค่ะไม่ได้อยู่ที่วัตถุสิ่งของเมื่อเราคิดดีทำดีทำประโยชน์เพื่อส่วนรวมทำให้ผู้อื่นมีความสุขใจเราก็มีความสุขตามค่ะก่อนกลับบ้านนะคะยายบัวก็ได้ไปกอดข้าวปุ้นแรงๆค่ะแล้วบอกว่าขอบใจนะข้าวปุ้นที่ทำให้ยายบัวรู้ว่าความสุขนั้นหาได้ไม่ยากจริงเลย ชีวิตมีค่าจริงๆนะคะ จบไปแล้วสำหรับเรื่อง ชีวิตมีค่านะคะเรามาดูแบบฝึกหัดของเราเลยค่ะเราก็จะได้มาตอบคำถามช่วยกันนะคะ ต่อไปมาดูแบบฝึกหัดของหนูนะคะอยู่ที่หน้า72ค่ะแบบฝึกหัดทักษะภาษานะคะ ข้อที่1ข้าวปุ้นคือใครข้าวปุ้นคือเด็กกำพร้าที่พ่อแม่เอามาปล่อยทิ้งไว้นะคะให้ ป้าพรป้านีนะคะใครอีก3คนน่ะก็5คนเลี้ยงข้าวปุ้นคือใครตอบง่ายๆลูกข้าวปุ้นคือเด็กกำพร้านะคะ เดี๋ยวคุณครูปิดเสียงก่อน เด็กกำพร้าฉะนั้นตอบสั้นๆบรรทัดที่2ชื่อข้าวปุ้นหมายถึงอะไรชื่อข้าวปุ้นหมายถึงขนมจีนค่ะ ชื่อนี้มีที่มาอย่างไรขนมจีน ขนมจีนภาษาอีสานแปลว่าข้าวปุ้นข้าวปุ้นภาษาอีสานแปลว่าขนมจีน ได้แล้ว3บรรทัดนะคะตอบได้แล้วนะคะ ข้อที่2ถ้านักเรียนต้องมีชีวิตเหมือนข้าวปุ้น ก็คือสมมติว่าหนูเป็นเด็กกำพร้าต้องไปอยู่ในครอบครัว หลังใหญ่ขนาดนั้นเนี่ยเหมือนบ้านข้าวปุ้นมีพ่อแม่บุญธรรม5คนนะคะนักเรียนจะรู้สึกอย่างไร และจะปฏิบัติตนอย่างไรให้ทุกคนมีเมตตาต่อนักเรียน รู้สึกไงลูกแฮปปี้มีความสุขเศร้า เสียใจโอ้ชีวิตนี้อยากตายอะไรอย่างนี้นะคะต่อไปแล้วจะทำยังไงให้ทุกคนรักเมตตานักเรียนนะเมื่อเราเป็นเด็กกำพร้านะลูกจะทำตัวอย่างไรทำตัวเกเรไหมสร้างปัญหาให้สังคมอย่างเงี้ยหรือว่าทำตัวให้มันน่ารักให้คนรักเอ็นดูเข้ากับเพื่อนได้ทุกคนเหมือนที่ข้าวปุ้นทำกับเพื่อนที่อยู่ในโรงเรียนนะคะ ข้อ3เปรียบเทียบชีวิตของข้าวปุ้นและยายบัวตามหัวข้อที่กำหนดให้และให้นักเรียนกำหนดเองอีก2ข้อนะคะในภาพแรกก็คือเด็กหญิงผมยาวคนนี้คือน้องยายบัวนะคะ รูปที่2ผมสั้นนี่คือข้าวปุ้นนะคะครอบครัวของยายบัวเป็นครอบครัวที่มีความสุขพ่อแม่อยู่พร้อมหน้าพร้อมตาส่วนครอบครัวของข้าวปุ้นคือ พ่อแม่แท้จริงไม่ได้อยู่กับพ่อแม่ที่แท้จริงนะคะ ไม่มีพ่อแม่ที่แท้จริงนั่นแหละนะคะที่อยู่ต่อไปที่อยู่อาศัยบ้านของยายบัวหลังโตโออามโหฬารนะคะส่วนบ้านของข้าวปุ้นคือบ้านหลังเล็กแต่ก็พออยู่กันได้นะคะอยู่กันอย่าง แออัดกันนั่นแหละนะคะเรื่องการเงินบ้านของยายบัวก็คือเป็นลูกคนรวยเศรษฐีมีฐานะนะคะก็ดูจากรถยนต์ที่เขาไปส่งที่โรงเรียนสิลูกรวยไหมล่ะคะมีรถยนต์ส่วนตัวไปส่งที่โรงเรียนก็คือฐานะดีนะคะถูกฐานะดีส่วนข้าวปุ้นก็คือฐานะยากจนขาดแคลนนะคะก็อย่างในเรื่องที่เขาบอกนะคะลูกก็คือจะมีเงินได้จะมีรายได้เข้าบ้านเด็กกำพร้าก็ต่อเมื่อมีคนบริจาคให้บางเดือนก็พอบางเดือนก็ไม่พอนะคะ หัวข้อที่4ให้เรากำหนดเองจะเอาเรื่องอะไรดี ที่เห็นในเนื้อเรื่องก็คือเรื่อง อาหารแล้วกัน อาหารนะคะบ้านยายบัวโอ้โหอร่อยอลังการอยากกินอะไรก็ได้กินแต่บ้านข้าวปุ้นต้องประหยัดอบออมนะคะ ค่าอย่าง ผัดผักบุ้งใช่ไหมคะบ้านยายบัวบ้านนั้นข้าวปุ้นอ่ะผัดผักบุ้งหมดแล้ว ก็ต้องเอาน้ำผัดผักบุ้งอ่ะมาจานกับข้าวเจ้าให้มันกินได้อร่อยข้าวไข่ต้มก็ต้องแบ่งผ่าครึ่งซีกไม่ให้กินทั้งลูกนะคะ ถ้ากินเยอะเพิ่มกลับไม่ได้แต่เพิ่มข้าวได้นะคะก็คือกินแบบขาดแคลนนะคะ ส่วนเรื่องอะไรอีกอะ ที่เห็นได้ชัดเสื้อผ้า เรื่องเสื้อผ้าเรื่องขนม เสื้อผ้าเครื่องแต่งกายเรื่องขนมของอยู่ของกินเนี้ย ยายบัวลูกคนรวยค่ะมีเสื้อผ้าใหม่ๆใส่ตลอดแล้วหลังจากนั้น ก็เอามาแบ่งปันให้เด็กที่อยู่บ้านเด็กกำพร้านะคะบ้านของข้าวปุ้นจะใส่เสื้อผ้าก็ต่อเสื้อผ้าที่เขาบริจาคมาให้จะไม่มีการซื้อเสื้อผ้าใหม่นะลูกเขาจะซื้อเฉพาะอาหารและของที่จำเป็นเท่านั้นนะคะแค่นี้หรือหนูมองเรื่องอื่นอีกไหมเรื่องอะไรอีก เรื่องการเห็นคุณค่าของชีวิตของตัวเองอย่างนี้นะคะข้าวปุ้นเขาไม่เคยอยากตายเลยนะลูกแม้เขาจะไม่มีโทรศัพท์หรือมีอะไรอย่างเงี้ยแต่ ยายบัวเนี่ยพ่อไม่ซื้อโทรศัพท์ให้ใหม่ที่มันไฮโซโก้เก๋เงี้ยก็อยากจะตายอ่ะลูกคิดดูว่าความคิดของเขามันต่างกันแค่ไหนแต่สุดท้ายแล้วทั้งคู่ก็ได้เห็นคุณค่าของชีวิตของตนเองนะคะน้องยายบัวก็เห็นคุณค่าว่าชีวิตมันมีค่ามากๆเลยนะคะพอได้ไปดูคนที่เขาด้อยกว่าเรานะคะก็ทำให้รู้ว่าชีวิตมันมีค่าแล้วฉันนี่ perfect ที่สุดแล้วนะคะ ผ่านไปแล้ว3ข้อใหญ่นะคะมาดูหน้า70เท่าไหร่อยู่ต่อๆกันนั่นแหละ ความสุขนั้นหาได้ไม่ยากเลยชีวิตนั้นมีค่าจริงๆนักเรียนเข้าใจว่าอย่างไรพร้อมยกตัวอย่าง เข้าใจว่าไงคะความสุขจาก ยกตัวอย่างเช่นความสุขจากเรื่องเล็กๆน้อยๆที่เขาได้ทำผักบุ้งนะ ไม่ใช่ผักบุ้งยายบัวกับ ข้าวปุ้นได้ไปทำกิจกรรมร่วมกันในบ้านของข้าวปุ้นนะคะก็คือไปเก็บผักบุ้ง ไปนับขากิ้งกือไปดูนกจิกอาหารไล่เล่นซ่อนแอบกันในบ้านนะคะในบ้านในใต้ร่มไม้กันนั่นคือความสุขที่อยู่กับรอบตัวเรานะคะตอนเขาไม่มีโทรศัพท์ให้เล่นเลยนะแต่เขาก็หาความสุขง่ายๆก็คือความสุขหาได้จากสิ่งรอบๆตัวเรานะคะ ข้อ5ถ้าต้องเขียนเรื่องที่ประทับใจจากชีวิตการอ่านชีวิตมีค่านักเรียนจะเขียนเรื่องอะไรบ้างนะคะเขียนเรื่องอะไร ยกตัวอย่างเช่นความรัก ของ พ่อแม่ทั้ง5คนที่มีต่อลูกๆในบ้านเด็กกำพร้าอย่าลืมนะคะว่าเด็กในบ้านกำพร้าน่ะไม่ใช่ลูกของคุณแม่ทั้ง3และคุณพ่อทั้ง2เลยแต่เขาก็ยังเสียสละไม่ได้เงินเดือนไม่ได้อะไรเลยนะคะแต่ต้องมาดูแลเด็กที่ไม่ใช่ลูกของตัวเองนะคะถือว่าเป็นผู้ที่มี ความคิดมีน้ำใจที่ประเสริฐมากๆเลี้ยงคนนะคะลูกเลี้ยงคนให้เป็นคนนะคะ เรื่องที่2เรื่องของความรักใคร่ของ พี่ๆในบ้านนะคะในบ้านเด็กกำพร้าก็คืออย่างเขาพูดเป็นพี่ใช่ไหมคะก็ดูแลน้องๆที่ไปอยู่ในบ้านเด็กกำพร้าด้วยกันนะคะเรื่องน้องก็รู้จักแบ่งปันพี่ๆเหมือนกันเด็กทุกคนจะฝึกมานะคะ เหมือนตอนที่เขาตักไข่ต้มครึ่งซีกอ่ะเขาให้น้องตักก่อนน้องมีโอกาสตักก่อนน้องก็ตักเฉพาะที่ตัวเองกินนะคะเขาไม่ตักเอาหมดนะก็แบ่งกันนะคะ ประทับใจเรื่องอะไรเรื่องของ ยายบัว ยายบัวที่เป็นสาวสวยรวยเสน่ห์ร่ำรวยมากและก็ยังมีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กับเพื่อนด้วยนะคะและสุดท้ายเรื่องของข้าวปุ้นค่ะถึงแม้ว่าเขาจะเป็นเด็กกำพร้าอยู่ในครอบครัวที่ไม่สมบูรณ์นะคะแต่เขาก็คิดว่าเขามีศักดิ์ศรีเท่ากับคนทุกคนที่อยู่ในโรงเรียนอยู่กับคนทุกคนที่อยู่บนโลกนี้เขาก็เป็นคนเหมือนกันนั่นคือความคิดที่ดีนะลูกถึงแม้จะอยู่ในบ้านเด็กกำพร้าแต่ความคิดเด็กคนนี้ดีมากนะคะเพราะว่าได้รับการศึกษานะคะเพราะเขาได้เรียนหนังสือนั่นเองนะคะ อ่ะต่อไปข้อที่ ข้อ2ใหญ่บอกความหมายอธิบายและฝึกใช้คำนะคะหน้า74คุณครูคะทำไมแบบฝึกหัดมันเยอะจังเลยคะ ทำไปลูกเมื่อวานก็ยกย่อให้แล้วไงคัดคำศัพท์23คำนี่มันนิดเดียวเองแป๊บเดียวก็เสร็จวันนี้ก็เรียนเรื่องเนื้อหาแล้วก็ต้องใช้สมองนิดนึงใช้ความคิดนิดนึงนะคะ วาดรูปพืชสวนครัวตามที่กำหนดให้ ระบายสีให้สวยงามพร้อมเขียนคำประกอบใต้ภาพ เขียนว่าผักกาดแล้วก็วาดรูปผักกาดเขียนตะไคร้แล้วก็วาดรูปตะไคร้โหระพากระเพราแล้วก็ผักบุ้งนะคะมีทั้งหมด5ชนิด วาดแล้วก็เขียนใต้ภาพด้วยนะคะคุณครูจะได้ดูออกเพราะว่าบางคนก็วาดรูปสวยบางคนก็วาดไม่สวยแต่ก็ต้องวาดนะลูกฝึกทำตามคำสั่งที่เขาให้มานะคะ ส่งเสริมจินตนาการอ้าว มาดูเรื่องนี้ อันนี้เป็นบทอ่านเสริมนะคะที่เกี่ยว ที่มันจะคล้ายๆในเรื่องชีวิตมีค่าเนี่ยนะลูก เรื่องนี้เขาเอามาให้เราอ่านแล้วก็จะได้ทำแบบฝึกหัดได้นะคะเรื่องกีสาโคตมีเถรีนะคะเรื่องนี้เกิดขึ้นมาแล้วประมาณ 3,000 ปีย้อนหลังนะคะเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นมาจริงนะคะที่เขาเขียนในศาสนาพุทธนะคะในรูปก็คือจะมีพระพุทธเจ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทำไมคุณครูรู้ก็ดูจากรัศมีนะคะเปล่งแสงประกายขนาดนี้แล้วก็มีหญิงสาวผู้หนึ่งค่อนข้างกระเซาะกระเซิงพลุงพลังกำลังยื่นมือไปขอร้องอะไรสักอย่างนะคะแล้วก็มีเด็กนอนอยู่นะคะ กีสาโคตมีเถรี เดิมชื่อกีสาอ๋อนางคนนี้ชื่อว่านางกีสานะลูกเป็นธิดาของตระกูลเก่าแก่ตระกูลหนึ่งในกรุงสาวัตถีอ้าวเป็นธิดาคือลูกสาวนะคะของตระกูลเก่าแก่นางได้แต่งงานกับบุตรชายของเศรษฐีธรรมดาลูกเศรษฐีก็ต้องแต่งกับลูกเศรษฐีนะคะ มาอยู่ที่บ้านของตระกูลสามีค่ะต่อมานางกีสาได้ให้กำเนิดบุตรชายน่ารักคนหนึ่ง ก็คือเด็กน้อยคนนี้นะคะ ยังความปลาบปลื้มแก่สมาชิกในตระกูลก็คือมีความสุขมากที่มีหลานชายที่ได้สืบ วงตระกูลนะคะ แต่อยู่ได้ไม่นานบุตรน้อยของนางก็เสียชีวิตกระทันหันโอ้น่าสงสารนะคะ ตัวเล็กน้องตัวเล็กคนนี้คือตายแล้วนะลูกเนี่ยค่ะนอนหงายอยู่เนี่ย นางร่ำไห้เสียใจแทบจะเสียสติก็คือเสียใจแทบจะเป็นบ้านั่นเองลูกดูจากทรงผมผมเผ้าเขาเนี่ยก็คือแบบไม่เอาอะไรแล้วในชีวิตนี้นะคะไม่ยอมให้ใครเผาศพบุตรชาย เพราะคิดเข้าข้างตัวเองว่าบุตรของตนยังไม่ตายเพียงแค่สลบไปเท่านั้น นางเที่ยวเสาะหาคนที่จะมารักษาบุตรชายของนางให้กลับฟื้นคืนชีวิต จนมีผู้แนะนำให้นางไปเฝ้าพระพุทธเจ้านะคะมันไม่มีใครทำได้ลูกก็เลยแบบงั้นไปหาพระพุทธเจ้าแล้วกันนะคะ ขณะที่พระพุทธองค์ประทับอยู่ที่เชตวันมหาวิหารเมืองสาวัตถี นางได้กราบทูลขอให้พระพุทธองค์รักษาบุตรน้อยแต่พระองค์กลับตรัสให้นางไปเอาเมล็ดพันธุ์ผักกาดมาสักกำมือหนึ่งก่อนก็คือพูดก็คือบอกนะคะ ให้ ไปเอาแบบผักกาดมาจากบ้านเรือนที่ไม่มีคนตายนะคะต้องเป็นบ้านที่ไม่มีคนตายเท่านั้นนะคะไปซื้อที่ตลาดได้ไหมก็ไม่ได้ ไปซื้อที่ไหนไม่ได้ต้องไปขอจากบ้านที่ไม่มีคนตายเท่านั้นนะคะเมื่อได้มาแล้วจึงนำมาทำยาให้ นะคะ นางกีสาก็อุ้มบุตรชายไปเที่ยวขอเมล็ดพันธุ์ผักกาดจากชาวบ้านทั่วทุกครัวเรือนนะคะแต่ก็ไม่ได้แม้แต่เมล็ดเดียวค่ะเนื่องจากแต่ละครัวเรือนมีคนตายมาแล้วทั้งสิ้น ในที่สุดนางก็ได้สติกลับคืนมาและคิดได้ว่าความตายนั้นไม่ใช่ตายเฉพาะลูกของนางคนเดียวค่ะสักวันหนึ่งนางเองก็ต้องตายเหมือนกันจึงเกิดปัญญาคิดได้ว่าสิ่งใดมีเกิดสิ่งนั้นย่อมแตกดับเป็นธรรมดานางจึงคลายความโศกเศร้าจิตใจสดชื่นแล้วจัดการเผาศพกับบุตรชายค่ะ อันนี้ก็เป็นความจริงนะลูกเราทุกคนเกิดมาล้วนต้องตายนะคะบางคนอาจจะตายตั้งแต่เด็กบางคนอาจจะเป็นวัยรุ่นแล้วก็ตายบางคนอาจจะแก่ตายแต่ที่แน่ๆเราทุกคนไม่รู้ว่าเราจะตายวันไหนนะคะเหมือนตอนนี้ที่กำลังมีโรคระบาดอยู่นะลูกไม่แน่เราอาจจะโดนโรคตายไปเลยก็ได้นะคะคนเราใช้โควต้าการตายได้แค่ครั้งเดียวนะคะลูกฉะนั้นใช้ชีวิตให้มีคุณค่ามากที่สุดทำวันนี้ให้ดีที่สุดนะคะเหมือนคุณครู วันนี้นะคุณครูรับหน้าที่เป็นครูผู้สอนนะคะคุณครูก็ทำหน้าที่ของครูโดยการสอนหนังสือหนูให้ดีที่สุดนะคะส่วนหนูตอนนี้หนูรับหน้าที่เป็นนักเรียนอยู่นะคะหนูก็ต้องใจเรียนหนังสือช่วยงานพ่อแม่ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดนะคะเพื่อให้วันต่อๆไปนั้นมีคุณวันนี้มีคุณค่าแล้วพรุ่งนี้ก็จะมีความหมายต่อไปนะคะในการอยู่ไม่ใช่อยู่แล้วทิ้งไปวันๆเล่นเกมแล้วทิ้งไปวันเหมือนครูไม่สอนหนังสืออะไรอย่างเงี้ยไม่ทำหน้าที่ของตัวเองอย่างเงี้ยคือชีวิตของครูจะไม่มีค่าเลยอยู่เกิดมาเฉยๆก็ไม่มีประโยชน์นะคะตอนนี้เรามีชีวิตอยู่เราทำประโยชน์ให้เหมาะสมกับหน้าที่ที่ตัวเองมีอยู่เป็นนักเรียนก็ตั้งใจเรียนเป็นครูก็ตั้งใจสอนนั่นเองนะคะ ต่อมา นางได้ฟังธรรมจากพระพุทธองค์ค่ะ เกิดความเลื่อมใสศรัทธาจึงกราบทูลขออุปสมบทเป็นภิกษุณีก็คือขอบวชเป็นแม่ชีนั่นเองนะคะและได้ปฏิบัติธรรมอยู่นะคะบรรลุธรรมขั้นสูงไปเลยนะคะพระพุทธเจ้าก็ทรงยกย่องนางกีสาโคตมีเถรีว่าเป็นเลิศทางถือธุดงค์อย่างเคร่งครัด มีความเป็นอยู่เรียบง่ายนับว่าเป็นสตรีท่านหนึ่งที่มีบทบาทดีอย่างยิ่งในการจรรโลงพระพุทธศาสนาคือเป็นตัวอย่างที่ดีในการ ของพุทธศาสนิกชนชาวพุทธนั่นเองนะคะเขาถึงเอาเรื่องนี้มาให้เราอ่านเสริม และให้เข้าใจความหมายของคำว่าชีวิตมีค่าเนี่ยมันหมายถึงอะไรนะคะ มาดูแบบฝึกหัดสุดท้ายแล้วลูกสุดท้ายแล้วค่ะ เลือกคำในวงเล็บเติมในช่องว่างให้ถูกต้องมันมีคำมาให้สองคำในแต่ละข้อมันจะมีข้อนึงที่เหมาะสมข้อนึงไม่เหมาะสมนะคะกับประโยคที่เขาให้มาข้อที่หนึ่ง ข้าวปุ้นตั้งใจเรียนให้จบชั้นสูงสุด เมื่อโตขึ้นจะได้ช่วยกันหาเงินมาแบ่งปันหรือว่าแบ่งเบาภาระจากผู้มีพระคุณคำไหนเหมาะสมลูกคำว่าแบ่งปันหรือว่าแบ่งเบาเนี่ย ภาระก็คือความหนักอึ้งเลยนะลูก ความหนักมากมากเลยนะคะจะใช้คำไหนดี ข้อที่2ข้าวปุ้นคิดว่าคนทุกคนย่อมมีศักดินาหรือว่าศักดิ์ศรีเท่าเทียมกันจะใช้คำไหนดีศักดินาหรือว่าศักดิ์ศรีคุณครูค่ะหนูไม่เข้าใจคำว่าศักดินาเลยค่ะ search Google ค่ะลูก search เข้าไปค่ะ แล้วคำว่าศักดิ์ศรีก็ search เข้าไปแล้วมาคิดดูซิว่าประโยคที่2เนี่ยควรจะใช้คำว่าศักดินาหรือว่าศักดิ์ศรีถึงจะเข้ากับคำว่าเท่าเทียมกันนะคะ ข้อที่3ยายบัวมาถึงบ้านของข้าวปุ้นพร้อมทั้งหอบข้าวของพรุงพรังหรือว่าหอบข้าวของระยงระยางมาด้วยนะคะใช้คำไหนถึงจะเหมาะสมหอบของมาเยอะแยะอย่างเงี้ย ข้อที่4นางกีสาโคตมีเถรีได้เกิดปัญญาคิดได้ว่าสิ่งใดมีเกิดสิ่งนั้นย่อมมีจุดๆไปเป็นธรรมดา จำไม่ได้คุณครูจะใช้คำว่าแตกหักก็ได้หรือว่าอาจจะใช้คำว่าแตกดับดีนะ วิธีง่ายมากลูกเลื่อนไปกดย้อนไปดูตรงที่ครูอ่านเรื่องกีสาโคตมีเถรีให้ดูนะคะหนูจะตอบได้ค่ะลูกข้อนี้ข้อที่5เหมือนกันพระพุทธเจ้าทรงยกย่องกีสาโคตมีเถรีว่าเป็นเลิศ ทางถือธุดงค์อย่างเคร่งครัดหรือว่าเคร่งเครียด ย้อนไปดูลูกย้อนไป ดูที่ครูอ่านเรื่องกีสาโคตมีเถรีให้ฟังหนูก็จะตอบได้นะคะอ่ะ ย้อนให้ดูนะคะไม่ต้องย้อนหนูไม่ต้องย้อนหรอกลูกครูย้อนให้ดูเลยอ่ะ ดูนะคะดู ไม่บอกดีกว่าบอกเยอะเกินไปเดี๋ยวไม่ได้คิดนะคะ ฝึกนะคะลูกวันนี้คุณครูขอจบการสอนเรื่องชีวิตมีค่าในหัวข้ออ่านหนังสือเรียนแล้วตอบคำถามเพียงเท่านี้นะคะทำเสร็จแล้วถ่ายรูปส่งเข้าไปในกลุ่มนะคะคุณครูรอเช็คคะแนนอยู่นะคะตอนนี้จะสิ้นเดือนแล้วคุณครูจะต้องเช็คลงเวลาเรียนแล้วก็เช็คตารางให้หนูว่าใครส่งงานบ้างใช่ไหมแล้วมาลุ้นกันค่ะว่าหนูจะได้สีแดงสีเขียวหรือสีเหลืองเราจะได้ พัฒนาตัวเองนะคะคนที่ทำดีอยู่แล้วตั้งใจส่งตั้งใจเรียนอยู่แล้วทำต่อไปลูกมันกำลังจะส่งผลแล้วใกล้จะสิ้นเทอมแล้วใกล้จะสิ้นปีการศึกษาแล้วแล้วหนูจะรู้ว่าความพยายามที่หนูทำเนี่ยมันส่งผลอย่างไรนะคะส่วนคนอื่นที่ยังช้าอยู่ยังเร่งไม่ทันอยู่ก็รีบๆนะคะ คุณครูเป็นกำลังใจให้ค่ะวันนี้คุณครูขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ